สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัวอ่ะวันนี้ผมจะชวนคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านมาทำสปาเกตตี้ผัดนะครับ ผัดเบคอนพริกแห้ง มันก็จะออกแบบสไตล์ไทยๆหน่อยเนาะนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูเครื่องปรุงเลยแล้วกันนะครับ วัตถุดิบหลักที่เราจะใช้นะครับ มันก็จะมีอันนี้เป็นเส้นสปาเกตตี้เนาะเบอร์สี่นะครับ ยี่ห้อไหนก็ได้นะ อันนี้เป็นเบคอนนะครับ ตัดชิ้นประมาณนี้นะครับ ไม่ไม่เล็กเกินไป มันจะใช้ประมาณนี้ นะครับ ถ้วยหนึ่งใบโหระพานะครับเด็ดยอดเรียบร้อยละ อันนี้ น้ำมันหอยนะครับ หรือว่าซอสหอยนางรมหนึ่งช้อน อันนี้ซอสถั่วเหลือง หรือว่าซอสฝาเขียวนะครับหนึ่งช้อนประมาณหนึ่งช้อนนะ อันนี้เป็นพริกแห้งนะครับพริกแห้งตัด แล้วก็ กระเทียมจีนซอยนะครับ ประมาณสองกลีบ มีพริกไทยมีเกลือเนาะอันนี้เป็นน้ำมันนะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะไปลวกไอ้นี้ก่อน เส้นสปาเกตตี้นะครับ ใช้ไฟประมาณกลางๆเนาะ ใส่เกลือป่นไปหน่อยนึงนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนชา น้ำมันพืชนี่ไม่ได้เอามาผัดนะ แต่ผมจะเอามาใส่ตอนลวกเส้นนะครับ ประมาณสองช้อน ทีนี้เราก็รอน้ำมันเดือดก่อน ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับ เราก็จะเอาเส้นสปาเกตตี้ใส่ลงไปนะ เดี๋ยวเขาพออ่อนตัวมันก็จะลงไปเองเนาะ ผมจะลวกไว้สักสิบห้านาทีนะครับ คนบ้างบางครั้งก็ได้เนาะ หลังจากครบสิบห้านาทีแล้วผมก็จะ ปิดเตาเลยนะครับ เราก็จะตักเอาเส้นสปาเกตตี้มาพักไว้ก่อนนะ เส้นที่ได้ก็จะ เหนียวนุ่มกำลังดีนะครับนี่ เรียบร้อย ต่อไปเราจะมาผัดละ ตั้งกระทะ เปิดเตา ใช้ไฟแบบ กลางอ่อนนะก็ได้ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะเอาเบคอนลงไปผัดก่อนนะครับ ทอดให้มัน กรอบๆหน่อยอะนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใส่น้ำมันนะไม่ได้ใส่น้ำมันอะไรเลยเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำมันจากเบคอนมันจะออกมาเองครับ ที่ทำเป็นชิ้นใหญ่ๆนี่เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหด เดี๋ยวเราจะคั่วเข้าไปสักพักหนึ่งนะครับ ผมจะเอาประมาณนี้นะเดี๋ยวผมต้อง เทน้ำมันออกก่อน พริกแห้งกับกระเทียมนะครับ เอาไปคั่วให้พริกมันหอมก่อนให้พริกกับกระเทียมมันหอมก่อนนะครับ ใส่เส้นสปาเกตตี้ ตามด้วยเครื่องปรุงนะครับ เกลือหน่อยหนึ่ง น้ำเปล่านิดหนึ่งนะครับ ใครใช้พริกไทยดำก็ได้นะแต่อันนี้ผมไม่มีผมจะใช้พริกไทยแบบ ป่นเนี่ยนะครับอ่ะ อันนี้ก็จะเป็น โหระพาซอยนะฮะให้มันติดให้มันติดสปาเกตตี้บ้างนะครับ สุดท้ายก็ใบโหระพาแหละ โอเค โอเค เรียบร้อยแล้วครับสำหรับสปาเกตตี้ผัด เบคอนพริกแห้งเนาะหรือว่าผัดพริกแห้งเบคอนก็ได้ <laughs> นะครับอันนี้เป็นเมนูออกจะรสชาติแบบไทยๆหน่อยนะครับดัดแปลงเอานะฮะมันก็จะเผ็ดร้อนนิดนึงนะครับถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็ลดพริกลงแล้วกันนะครับขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับยังมีเมนูที่ทำด้วยหม้อทอดไร้น้ำมัน เมนูง่ายๆแล้วก็รีวิวอุปกรณ์ของใช้ภายในบ้านด้วยวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ